ครับวิธีเชื่อม IG นะครับเข้ากับเพจนะครับ ให้เข้ามาที่แอป Business Suite นะครับ ก็เป็นแอปตัวจัดการเพจนะครับ แล้วเข้ามาที่เพจเนาะพอเข้ามาที่เพจแล้วเนี่ยเลื่อนลงไปข้างล่างนะครับ มันจะมีนี่เมนูที่ชื่อว่าแนะนำการแก้ไขนะครับ ที่จริงเลื่อนลงมานิดเดียว แนะนำการแก้ไขนะครับ แล้วก็กดแก้ไขเพจนะครับ ลงไปที่การตั้งค่าข้างล่าง แล้วมันจะมีคำว่า Instagram นะครับ เราก็สามารถคลิกเข้าไปแล้วก็เชื่อมต่อบัญชีได้เลยนะครับ โอเค อ่ะ ก็กดไป อ่า นี่นะครับ เราก็ดูว่า I IG เราเนี่ยเชื่อมกับ Facebook ไหม หรือเรามีอีเมลเบอร์โทร password อะไรนะครับ เราก็เชื่อมไปตามนั้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นเวลาเราโพสต์ลงไปใน IG นะครับ มันก็จะถามว่าเวลาโพสต์จะให้โพสต์ลงไปในเพจด้วยไหมนะครับ เนาะ ปกติมันก็จะ auto โพสต์ทีนึงโผล่ไปสองที่เลยนะครับ ประมาณนี้แค่นี้เองก็เชื่อมได้แล้วนะครับ แค่นี้นะครับ